บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาขอให้อัลลอฮฺทรงตอบรับการงาน อ่านดุอาบทนี้ว่า ร็อบบะนา ตะกอบบัลมินนา อินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีม ความหมาย โอ้ผู้อภิบาลของพวกเรา โปรดตอบรับการงานจากพวกเรา แท้จริงพระองค์ท่านคือผู้ได้ยิน ผู้รอบรู้ยิ่ง ดุอาบทนี้จากสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่ 127 อย่าลืมนะครับ ในชีวิตการทำงานของพวกเราทุกๆวัน ขอได้อ่านดุอาบทนี้ ร็อบบะนา ตะกอบบัลมินนา อินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีม